เอื้อยเอื้อยเค้กชาวพฤษภาลามาแล้วมาแล้วจ้า มื้อนี้สิมาในแบบเครปดอกกุหลาบ สวยงามหรูหราเบิ่งมาจากช่องเกาหลีเฮ็ดออกมาแล้วสิคือเพิ่นบ่หันเป็นหยังไข่นมสดแป้งเค้กน้ำตาลผงโกโก้น้ำมันคาโนล่าตีให้เข้ากันเด้ออันนี้เอื้อยผิดขั้นตอนใส่แป้งที่โหลมันสิตียากแน่ก็เลยต้องแช่ไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงพุ่นละมันจังสิเข้ากัน แล้วก็เอาแป้งมากรองด้วยเครื่องกรองสู้ชีวิตจ้าทาน้ำมันบางๆที่กระทะ เทแป้งใส่ไปหนึ่งกระบวยยอกยอกกระทะ รอจนเพิ่นสุกใช้ไฟอ่อน แล้วก็เอากระทะคว่ำลงแบบนี้เฮ็ดจนแล้ว ตีวิปครีมด้วยตะกร้อจนว่ากล้ามขึ้น แล้วก็เอามาทาแผ่นเครปจ้าพับเคิงขึ้นไปเฮ็ดไว้หลายเติบ แต่ที่จริงก็ทาเบิดซุแผ่นนั่นล่ะจ้า แล้วก็เอามาต่อกันสามแผ่นเด้อใส่วิปครีมทาเชื่อมแล้วก็ม้วนๆไป แล้วก็เฮ็ดอีกรอบนึงเฮ็ดอีกเซตนึงนั่นนะ แล้วก็เอามาม้วนใส่กันอีกจ้า พักไว้ก่อนเซตเซตกลีบดอกกุหลาบให้ดูดีที่สุดที่สิเฮ็ดได้ แล้วก็เอามาโปะใส่เทื่อละกลีบจัดไปนำเด้อคือไปคือไปคือต้นแบบไป เอาฟอยล์มาห่อเอาไปแช่ช่องฟรีซให้เพิ่นเซ็ตโตบัดทีนี้ได้การและเอาออกมาแล้วก็โรยผงโกโก้ให้ทั่วเลยเด้อมันจังสิแบบมีความละมุน เออ อันนี้คือละมุนแล้วบ่แล้วก็เขียนเดือนพฤษภาจ้าจะไปลงไป ขออภัยเป็นหลายๆมื้อนี้เทียนเบิดใส่เทียนอันนี้ไปก่อนเนาะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เป่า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 ขอให้ชาวพฤษภาคมสุผู้สุคนมีความสุขหลายๆ มีเงินล้นเลย ล้นหีบล้นไหบ่เจ็บบ่ป่วย สุขสันต์วันเกิดเด้อจ้า